ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่11ว่าด้วยการมีสังวร 1. ผู้มีหลักเสาเขื่อน 2. ไม่ตกอบายดีกว่า 3. ช้างนาบุญ 4. ผู้พิชิตสงครามถึงที่สุดแล้ว 5. ผู้พิชิตสงครามถึงที่สุดแล้วอีกในหนึ่ง 6. ผู้อยู่ในร่องรอย 7. ผู้สมควรอยู่ป่า 8. ผู้ต้องติดต่อด้วยสตรี 9. ผู้ทำตามคำสั่งแท้จริง 10. กระดองของบรรพชิต 11. เอาตัวรอดได้เพราะสังวรด้วยความรู้ 12. ผู้สำรวมมาจากภายใน 13. ผู้ได้รับผลแห่งอินทรียสังวร ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่11ว่าด้วยการมีสังวร ปฏิปักขนัยของหมวดสองอันว่าด้วยการไม่สังวร ผู้มีหลักเสาเขื่อน ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีสังวรนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เมื่อเห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูดมกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นสัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกายรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจก็ไม่สยบอยู่ในอารมณ์ที่น่ารัก ไม่เครียดแค้นในอารมณ์อันไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ มีจิตหาประมาณมิได้ ย่อมรู้ตามที่เป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับแห่งบาปอกุศลที่เกิดแล้วแก่เขานั้นโดยสิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดอันมีที่อยู่อาศัยต่างกันมีที่เที่ยวหากินต่างกันมาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคง คือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง จับจระเข้จับนกจับสุนัขบ้านจับสุนัขจิ้งจอกและจับลิงมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งหนึ่ง ครั้นแล้วนำไปผูกไว้กับเสาเขื่อนหรือเสาหลักอีกต่อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นสัตว์ทั้งหกชนิดเหล่านั้นมีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างๆกันก็ยื้อแย่งฉุดดึงกันเพื่อจะไปสู่ที่อาศัยและที่เที่ยวของตนของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าและลิงก็จะไปป่า ภิกษุทั้งหลายในกาลใดแลความเป็นไปภายในของสัตว์ทั้งหกชนิดเหล่านั้นมีแต่ความเมื่อยล้าแล้ว ในกาลนั้นมันทั้งหลายก็จะพึงเข้าไปยืนเจ้านั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ข้างเสาเขื่อนหรือเสาหลักนั่นเองข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใดได้อบรมกระทำให้มากในกายคตาสติแล้วตาก็จะไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูก็จะไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง จมูกก็ไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลิ้นก็จะไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหารสที่ชอบใจ รสที่ไม่ชอบใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง กายก็จะไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจ สัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง และใจก็จะไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหาธรรมารมณ์ที่ถูกใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้มีสังวรเป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายคำว่าเสาเขื่อนหรือเสาหลักนี้เป็นคำเรียกแทนชื่อแห่งกายคตาสติ ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า กายคตาสติของเราทั้งหลายจะเป็นสิ่งที่เราอบรมกระทำให้มากกระทำให้เป็นยานเครื่องนำไปกระทำให้เป็นของที่อาศัยได้เพียรตั้งไว้เนืองๆเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ไม่ตกอบายดีกว่า ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์คือดวงตาถูกแทงด้วยซี่เหล็กอันร้อนจัดเป็นเปลวลุกโชนเสียอย่างดีกว่าการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือหรือโดยการแยกถือเป็นส่วนๆในรูปอันเห็นด้วยตานั้นไม่ดีเลย ภิกษุทั้งหลายวิญญาณอันกำหนัดแล้วด้วยความยินดีในการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมดก็ตาม วิญญาณอันกำหนัดแล้วด้วยความยินดีในการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการแยกถือเป็นส่วนๆก็ตามกำลังตั้งอยู่ ถ้าแหละบุคคลตายลงในขณะนั้นไซ คติที่เขาจะพึงไปมีสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานข้อนี้เป็นฐานะที่แน่นอน ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นโทษอันนี้เอง ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์คือหูถูกกระชากด้วยขอเหล็กอันร้อนจัดเป็นเปลวลุกโชนเสียอย่างดีกว่าการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือหรือโดยการแยกถือเป็นส่วนๆในเสียงอันฟังด้วยหูนั้นไม่ดีเลย ละถึงภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นโทษอันนี้เอง ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์คือจมูกถูกคว้านภายในด้วยมีดที่คมอันร้อนจัดเป็นเปลวลุกโชนเสียอย่างดีกว่าการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือหรือโดยการแยกถือเป็นส่วนๆในกลิ่นอันดมด้วยจมูกนั้นไม่ดีเลย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นโทษอันนี้เอง ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์คือลิ้นถูกตัดเสียด้วยมีดโกนที่คมกล้าอันร้อนจัดเป็นเปลวลุกโชนเสียอย่างดีกว่า การถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือ หรือโดยการแยกถือเป็นส่วนๆในรสอันลิ้มด้วยลิ้นนั้นไม่ดีเลย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นโทษอันนี้เอง ภิกษุทั้งหลายอินทรีย์คือกายถูกแทงด้วยหอกที่คมอันร้อนจัดเป็นเปลวลุกโชนเสียอย่างดีกว่า การถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือหรือโดยการแยกถือเป็นส่วนๆในโผฏฐัพพะอันสัมผัสด้วยกายนั้นไม่ดีเลย ภิกษุทั้งหลายวิญญาณอันกำหนัดแล้วด้วยความยินดีในการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมดก็ตาม วิญญาณอันกำหนัดแล้วด้วยความยินดีในการถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการแยกถือเป็นส่วนๆก็ตามกำลังตั้งอยู่ ถ้าแหละบุคคลตายลงในขณะนั้นไซ คติที่เขาจะพึงไปมีสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ข้อนี้เป็นฐานะที่แน่นอน ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวอย่างนี้เพราะเห็นโทษอันนี้เอง ภิกษุทั้งหลายการนอนหลับยังดีกว่าแม้เราจะกล่าวว่าการนอนหลับเป็นโทษไร้ผลเป็นความหลงไหลสำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่ก็จริงแล แต่เพราะการตื่นที่เต็มไปด้วยวิตกอันเลวทรามอาจทำลายภาวะแห่งสงฆ์เสียได้นั้นไม่ดีเลย ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวดังนี้เพราะเห็นโทษอันต่ำทรามสำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่ด้วยอาการอย่างนี้